อ่ะคู่แรกเลย
เกมที่เมืองเหนือนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับอ่ะ ปึ๊บ
เอาหน้าเราขึ้นด้วย
อ่านะครับสักครู่เดียว
ลากกล้องไว้บนสุด
อ่ามาแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปรอยเด็กก่อน
อ่าครับ
อืม
คากิครับกุนซือของสิงห์เชียงรายนะครับเกมล่าสุดจริงๆก่อนพักเบรกเนี่ยแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
ศูนย์ประตูต่อหนึ่งข่าวดีของพวกเขาคือคนนี้หัวชมพูมาเลย
อืม
ศิวกรเตียตระกูลนะครับหายเจ็บ
หลายหลายคนสงสัยว่าหายไปไหนอืมเจ็บครับ
เจ็บเขาเจ็บ ตั้งแต่กลับมาจากโควิดเนี่ยศิวกรยังไม่มีชื่ออยู่ในทีมเลยแล้วตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วนะครับคาดกันว่าเกมกับราชบุรีวันเสาร์นี้เจ้าเฟยศิวกรหรือว่าซ้ายสั่งตายคนนี้น่าจะอย่างน้อยน่าจะมีชื่อก่อน
ครับ อืม
ลงไม่ลงเนี่ยผมอาจจะยังไม่ชัวร์แต่ว่าน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมแล้ว
ครับ
ส่วนตัวผู้เล่นทีมชาตินะครับชินภัทรลีออกอะไรก็กลับไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยนะครับก็สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์
อืม
จาจ้าโคเอลโยก็ฟิตขึ้นเรื่อยๆ
ตามลำดับครับ
ผอมลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็คู่นี้ เจอกับราชบุรี คือแน่นอนแหละเชียงรายเล่นเล่นในบ้านแล้วก็กำลังเหมือนจะฟื้นกลับมาแล้ว
ครับตัวผู้เล่นก็ครบนะ
นะครับ ใช่
ศิวกรกลับมาศิวกรคงจะยังไม่ได้สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวแรกแน่นอน
ก็น่าจะเป็นพิธิวัฒน์กับอียองแรง
เพราะโครงสร้างเดิมเนี่ยถือว่าลงตัวแล้ว
ใช่
ลงตัวแล้วนะครับถึงแม้ว่าจาชาจะยังไม่ฟิตจริงๆจาชาเนี่ยก็ แทบจะยังไม่ยังไม่ฟิตก็ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ส่งผลอะไรกับทีมเท่าไหร่ใช่นะครับ
ของเดิมยังใช้ได้อยู่ใช่ครับใช่ครับอืม
ก็ตัวแบนของเชียงรายเนี่ยไม่มีนะครับชุติพลนบนอบที่โดนโทษแบนไปก็พ้นโทษแบนเรียบร้อยนะครับ
อืม
ก็สิบเอ็ดตัวจริงเท่าที่หลังๆเนี่ยถ้าวิเคราะห์สิบเอ็ดตัวจริงเหมือนจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของผู้รักษาประตู
ครับ
นะสราดลอนุอินที่ติดทีมชาติล่าสุดผมว่าน่าจะเริ่มกลับมายึดมือหนึ่งแล้วแหละ
อ่ะเอาเอาตรงๆก่อนขออนุญาตวิเคราะห์สรานนท์
เพราะเพิ่งเจอมา
น่าจะเป็นมือหนึ่ง
นะ
สรานนท์เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ reaction ดี
ครับ
แล้วก็มีส่วนสูงมาก
อ่า
และลูกเซฟลูกเอ่อ หลายๆอย่างเนี่ยสรานนท์ดูเหมือนจะเนี่ยคือ อนาคตของของทีมชาติไทยในอนาคตเลยสรานนท์สูงร้อยแปดสิบกว่าร้อยเก้าสิบแล้วมั้ง
ครับ ผมว่าหุ่นเขาเป็นประตูสมัยใหม่เหมือน เด เค อาร์ เหมือนกูตัวผอมๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ฝีมือดีฝีมือดีน่าจะยึดมือหนึ่งยาวละอืมครับ
ใช่ นะครับส่วนแนวรับก็น่าจะยึดหลังสี่ต่อไปนะครับปิยพลนี่ไม่รู้ว่าน่าจะโดนยาวๆอ่ะผมว่าน่าจะนั่งยาวๆเรื่อง
ครับ เหมือนดูเหมือนว่าจะมีข่าวว่าจะมีการขยับขยายด้วยอืมครับ
ใช่อาจจะมีการย้ายเกิดขึ้นนะครับประการหลังก็บรินเนอร์เอนริเก้นะครับจับคู่เซนเตอร์ฮาฟกับ
ครับ สราวุธ
สราวุธอินแป้น
ครับ
ฝั่งขวาเนี่ยใช้เป็นชินภัทรลีออก
ครับ
ฝั่งซ้ายเป็นสุริยาสิงห์มุ้ย
อืม
นะครับคู่กลางก็คู่เดิมเนาะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับอียองแร
ครับ อืม
นะครับฝั่งซ้ายก็เป็นเอกนิษฐ์ปัญญาฝั่งขวาโชติพัฒน์พุ่มแก้ว
ครับ ครับ
คู่กองหน้าก็เหมือนเดิมนะน่าจะเป็นอัครวิน
อืมอัครวิน
จับคู่กับบิลโรซิมา
บิโรซิมาแล้วก็มีชาชาสแปร์ไว้
จ้าจ้าก็ เป็นตัวสอดแทรกนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างเต็ม
เต็มครับแล้วระบบวิธีการเล่นก็ เอ่อค่อนข้างเด่นชัดนะฮะ สี่สี่สอง
ครับ
ที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นระบบ สี่สี่สอง ที่ลงตัวอีกทีมหนึ่ง ถ้าพูดถึง สี่สี่สอง เนี่ย
ครับ
ของเชียงราย สี่สี่สอง สูตรประการก็ สี่สี่สอง
อ่า
ผมจะพูดเปรียบเทียบสองทีมเนี้ยโค้ชญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ อ่า
นะทากิกับอิชิอิเนี่ยแต่ดูเหมือนว่า สี่สี่สอง ของทางเชียงรายเนี่ยจะจะลงตัวมากกว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคอมแพคหรือว่าการเอ่อทั้งรุกและรับดูเหมือนจะลงตัวมากกว่าการแบ่งจ่ายพลังงานหรือการแบ่งแบ่งจ่ายพื้นที่ในการวิ่งของนักเตะเชียงรายดูเหมือนจะเอ่อสมดุลกว่านักเตะของทีมสมุทรปราการค่อนข้างมากนะครับดังนั้น
ครับ
ระบบนี้คงใช้ยาวๆครับสำหรับเชียงรายและก็คงจะไม่เปลี่ยนไปได้หลังสามแน่นอนถ้าจะเปลี่ยนอย่างนี้ต้องต้องเกิดเหตุอะไรที่มันพลิกผันจริงๆถึงจะเปลี่ยน
ตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าอะไรสักอย่าง
อ่าอะไรแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่ามีทั้งโชติพัฒน์มีทั้งเอกนิษฐ์ไหนจะมีอีกคนที่เจ็บยังไม่มาชื่ออะไรนะ
เอ่อ
ขาซ้าย
ชัยวัฒน์บุราณ
ชัยวัฒน์บูราณอีกกลุ่มนี้คือกลุ่มนักเตะที่เล่นปลีก
ครับ ใช่
ดังนั้นระบบ สี่สี่สอง น่าจะตอบโจทย์ของทางเชียงรายอีกยาวๆนะครับ
ผมถามโค้ชธงว่าเชียงรายเจอระบบเนี้ยเขาเจอด้วยความบังเอิญไหม
ไม่ได้เจอด้วยความบังเอิญคือตอนนี้ สี่สี่สอง เนี่ยตอนนี้ดูเหมือนมันจะเป็นระบบยอดฮิต
ครับ
ที่จะมาเบียดเบียดกับระบบ สี่สองสามหนึ่ง
อ่า
ซึ่งมันเป็นระบบใกล้เคียงกัน
ครับ
คือ สี่สองสามหนึ่ง กับ สี่สี่สอง ก็ต่างแค่ว่ามิดฟิลด์ตัวรุกเป็นกองหน้า
อ่า
กองหน้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกองหน้าเราเป็นหน้าต่ำก็เป็น
ครับ อ่า
สี่สองสามหนึ่ง ได้บิดแค่นี้เอง
ใช่
ในฟุตบอลเอ่อของญี่ปุ่นฟุตบอลเจลีกจะสังเกตว่ามีระบบ สี่สี่สอง เยอะมาก แล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นครั้งล่าสุดที่อุ่นเครื่องคาเมรูนผมดูอยู่
ครับ
พี่ดูอยู่ครึ่งแรกก็เล่น สี่สี่สอง
อืม
ชัดเจนนะครึ่งครึ่งหลังถึงมาเปลี่ยนเป็นหลังสาม
ครับ
ดังนั้นระบบ สี่สี่สอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
คือเขามาแนวนี้อยู่แล้วทากิอะนะ
สายพันธุ์ของญี่ปุ่นทากิคืออิชิอิก็ สี่สี่สอง
ใช่
คือญี่ปุ่นเขาจะชอบระบบ สี่สี่สอง อยู่แล้ว สี่สี่สอง มันง่ายในเรื่องของการแบ่งกลุ่มในการเล่นกลุ่มซ้ายกลุ่มขวา
อ่า
ในเรื่องของ support ในเรื่องของ group tactic เนี่ย สี่สี่สอง เนี่ยมันแบ่งค่อนข้างง่ายชัดเจนแบ่งหน้าที่การเล่นค่อนข้างง่ายชัดเจน
ครับ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาที่เขาไม่เล่นกันเพราะ สี่ สี่ สอง สมัยก่อนมันไม่มีคำว่า compact
อ่า
มันกระจายมันก็เลยทำให้เสียผู้เล่นตรงกลางแต่เดี๋ยวนี้
ตรงกลางสู้เขาไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้ไอ้คำว่า compact มันเข้ามาเนี่ยมีการบีบปีกเข้ามาอย่างเช่นเชียงรายบีบโชติพัฒน์พุ่มแก้ว
อ่า
บีบเอกฤทธิ์เข้ามาขณะเป็นเกมรุกใช่ไหมฮะโชติพัฒน์พุ่มแก้วก็บีบเข้ามาไม่ได้ยืนเป็นปีกว่าคอย crossing เดียว
แล้วพอหุบเข้ามาได้ทำประตูด้วย
ครับ ครับอืม
สำหรับเจ้าจ๊อบโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเชียงรายจะเก็บสามแต้มในบ้านได้หรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
คู่แข่งของพวกเขาคือทีมนี้ครับราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ
เดี๋ยวนิดนึงโชติพัฒน์พุ่มแก้วหายบาดเจ็บหรือยัง เออ
ผมว่าน่าน่าจะพร้อมลง
ถ้าโชติพัฒน์พุ่มแก้วไม่หายการบาดเจ็บเนี่ยศิวกรมีโอกาสถ้าฟิตถึง
ใช่อาจจะต้องปรับ
มีโอกาสมีโอกาส
เพราะศิวกรต้องอ๋อเล่นฝั่งขวาก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แม้ว่าจะถนัดขาซ้ายแต่ว่าตัดเข้าใน
ก็ได้ ก็ก็ก็ได้ก็ได้อืมนะครับ
นะครับ ต้องรอดูนะครับก็คู่แข่งของเชียงรายคือทีมนี้นะครับราชบุรีมิตรผล
ครับอืม ครับ
เอฟ ซี ที่ล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านปลดล็อกชนะทรูแบงคอกไปแบบสุดมันสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับวันนั้นผมไปดูที่สนามมาด้วยจริงๆเกมของราชบุรีวันนั้นชนะก็จริงแต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะ
ดีไหม
ไม่ดี
ต้นไปดูช่วงที่ราชบุรีแข่งกับเออ
เนี่ยเกมนี้เลยผมไปดูมา
เป็นช่วงที่พี่อุ่นเครื่องพอดี
ไม่ได้ดูโค้ชตรงไปดูนู่น
เออเออครับ
ผมว่าเกมของราชบุรียังไม่ดีแต่ว่าวันนั้นน่ะทรูแบงคอกวันนั้นไม่คม
ไม่ได้ไม่คม คือ
เขาไม่
แบงคอกอะเอาง่ายๆไม่ใช่วันนั้นเกือบทุกวัน
ใช่
แบงคอกคุณจะมี จุดเด่นในเรื่องของการบิวอัพแดนที่หนึ่งเข้าสู่แดนที่สองครอบของบอลแดนหนึ่งแดนสองเนี่ย
เหมือนเดิม
บอลไปให้เอ่อใครนะ
เบนเนอร์มาลอสวันเดอร์หลุย
วันเดอร์หลุยเลี้ยงครอบของบอลอยู่นั่นส่งไปส่งมาเข้าสู่แดนที่สามทำประตูยาก
ไม่ยิงก็ที
เพราะมันไม่มีคนยิง
ใช่ไม่มีคนจบคือเมื่อก่อนมันมีเนลสันโบนิยามันมีดราแกนบอสโควิดมันมีตัวจบตลอดอ่ะ
ไม่คือแนวรุกของของของ บี ยู เนี่ยเออไปไปไปวิเคราะห์ บี ยู ซะแล้วเอาของพวกอีกหน่อยแล้วกันเออ
เอาของราชบุรีก่อน <laughs> ลืมลืม
เอาเอาไปก่อนเอาเอาราชบุรีก่อน
เอาราชบุรีราชบุรีนะครับก็เกมนั้นอ่ะผมว่า
ครับ
ได้เรื่องโชคด้วย
อืม
นะครับด้วยความที่ทรูอ่าทรูแบงคอกเหลือสิบคนปกเก้าโดนไล่ออกแล้วราชบุรีก็มาได้จุดโทษด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจุดโทษใบแดงมันก็ค่อนข้างชัดเจน
อืมชัดเจนครับ
ว่ามันเล่นเล่นอันตรายนะครับราชบุรีแม้ว่าจะยังไม่ดีแต่ผมเชื่อว่าขวัญกำลังใจโอเคแล้วมาดีแล้ว
อืม ราชบุรีอ่ะพลิกได้ทุกเกม
ใช่
บอกได้เลยว่าพลิกได้ทุกเกมมาหมายถึงอะไรครับราชบุรีเป็นทีมที่เอ่อ เกมรุกของเขาเนี่ยใช้ผู้เล่นต่างชาติ
ครับ
นะครับใช้ผู้เล่นต่างชาติโจมตีจากด้านข้างถ้าวันไหนคอสเข้าจุดมงเข้าเป้าเป็นประตู
อ่า ใช่
ฟุตบอลของราชบุรีเนี่ยจุดสตาร์ทของการเล่นเกมรุกมันอยู่ด้านข้างซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ มีปริมาณคู่ต่อสู้น้อย
ครับ
ถ้าพูดปีกกับแบ็คก็มีแค่คนเดียว
ใช่
ถ้าปีกสามารถเอาชนะแบ็คแล้วก็ crossing เข้าไปได้ถ้าแม่นก็ได้ประตูซึ่ง มีโอกาสแม่นบ่อยครั้งด้วยโป้งปิดบัญชีก็มี
เพราะ ลองจีเขาครอสบอลดี
คอสบอลดีที่สุดในเอาง่ายๆในไทยลีกเลย
ใช่
บอกได้เลยว่าคอสบอลได้ดีที่สุดในไทยลีกณตอนนี้นะครับในบรรดาปีกรวมถึงยังมี
ครับ
เอ่อกัปตันทีมขึ้นมาเติมเกมรุกฟิลิปโรเลอร์ขณะเป็นเกมรุกบางครั้งก็บีบตัวเองเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ซึ่งทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเล่นข้างในหรือข้างนอกถือว่าครบเครื่องอยู่ที่ว่าวันนั้นน่ะจะลงล็อกหรือเปล่า
ฟิลิปโรลเลอร์ ใช่แปด
จะลงล็อกหรือเปล่า
แปดนัดของโรลเลอร์ยิงไปห้าลูกในตำแหน่งแบ็คขวานะ
ครับ ครับ
นะครับไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้แบ็คขวา ฟอร์มดีกันเหลือเกินนิชิโนะปวดหัวตายเลย
แต่ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยจัดเลย
นะรอบรอบจัดมาก
จัด รับจัด
ใช่นะครับก็ต้องต้องรอลุ้นนะครับตัวที่บาดเจ็บก็จะมีจักรพันธ์พรสายที่เจ็บอยู่
อืม อ่ะยาวไป
จิตปัญญาที่สุดผมไปนะล่าสุดก็ยังนั่งอยู่บนอัฒจันทร์นะ
อัฒจันทร์ใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ไม่ได้ลงรองก็ยังน่าจะยังเจ็บอยู่ใช่
นั่ง ไม่มีรายชื่อด้วย งั้นยังเจ็บอยู่
นะครับก็ต้อง
เอาสิบเอ็ดตัวแรกพอรู้ไหม
ก็กิติพงษ์ภูแถวเชือกเจ็บนะ
อ่า
ลงไม่ได้แน่ๆนะครับก็น่าจะเป็นอุกฤษ
อืม ครับ
แม้นานๆกิติพงษ์จะลงก็ทีหนึ่งดันเจ็บอีก
อ่าครับ
อุกฤษก็มาเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาฟิลิปโรเลอร์แบ็คซ้ายก็กิติศักดิ์เจมอุดม
อืม อืม ครับ
คู่เซนเตอร์เป็นโยซังแฮนะครับเฮ้ยแต่ล่าสุดเขาเล่นหลังห้าเขาทง
ใช่
ไล่นัดที่เจอเนี่ยเขาเล่นหลังห้า
หลังห้าตอนไหนแต่ต้นเกมเลยเหรอ
ตั้งแต่ต้นเกมเลยใช่ใช่เพราะว่ามีปวีตันทะเตมีโยซังแฮแล้วก็
จริงเปล่า อ่า ครับ
เซนเตอร์อีกหนึ่งคนนึงจำชื่อไม่ได้อ่าจัสตินบาร์
เหรอ อืม
สามเซนเตอร์ฟิลิปโรลเลอร์เล่นวิงแบ็คขวากิติศักดิ์จิมอุดมเล่นวิงแบ็คซ้ายครึ่งแรก
กลาง
กลางปีปฐมชัยกฤษณนนท์แล้วก็คาราบูเอ
หน้าสองคน
ใช่หน้าคือโบลี่กับลองจิว
หน้า
วันนั้นที่เขาเล่นนะ
หน้าคือโบลี่หน้าคือโบลี่กับลองจิว
ใช่คือไอตัวบนไม่รู้แต่ว่าแผงหลังห้าคนแน่นอนโคตรง
โอ้มีโอกาสเล่นสามสี่สองหนึ่ง
ใช่
มีโอกาสเล่นสามสี่สองหนึ่งโบลี่เป็นหน้าเป้าตัวเดียวอืมอันนี้ไม่ได้เห็นเหมือนกันเราเล่นสามสามเลยเหรออืม
ใช่ นะครับ ใช่แต่แต่พอทรูแบงคอกเหลือสิบคนครึ่งหลังเหมือนมีเขามีปรับให้เขาตัวได้เปรียบ
อืม
นะครับก็อาจจะเติมเกมรุกอะไรอย่างนั้นลงไปนะครับก็ยังถือว่าฟอร์มเอาตัวรอดได้สำหรับราชบุรีโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เก็บสามแต้มมันจะทำให้ขวัญกำลังใจแล้วก็จังหวะของเกมเริ่มจะมา
อืม
โค้ชธงมองคู่นี้ยังไง
อ่ารออยู่ว่าจะให้วิเคราะห์ศึกสีส้มเหมือนกัน
ดาร์บี้สีส้ม
แล้วก็ประธานสโมสรเนี่ยเพื่อนกัน
เพื่อนสีเลย
สีเลย
ใช่
สีปึ๊กเลยนะสีปึ๊กเลยก็แน่นอนครับฟอร์มที่ดูเหมือนความคงเส้นคงวามันจะเทไปอยู่ทางเชียงรายมากกว่าหลังจากโควิดนะ
ครับ ครับ ใช่หลังจากโควิด
หลังจากโควิดก่อนโควิดอ่ะเชียงรายเนี่ยสู้ราชบุรีไม่ได้เลย
ครับ
ฟอร์มนะแต่ว่าฟอร์มตอนนี้เชียงรายเนี่ยค่อนข้างลงตัวมากกว่าแล้วก็มีมาตรฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับมากกว่าราชบุรีที่ ถามว่าดีสี่วันไข้ดีกว่า
เออยังยังนุ่มๆดอนๆอยู่
ชนะบ้างแพ้บ้างคือคือผลงานหลังโควิดไม่ค่อยดีเพราะว่าขาดตัวผู้เล่นหลักไปถึงสองคนจักรพันธ์บ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย กับเกมที่ต้องมาเยือนเชียงรายเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าราชบุรีกับตำแหน่งรองจ่าฝูงแบบเนี้ย
ครับ
คงหวัง หนึ่งแต้มก็โอเค
อย่างน้อย
อย่างหนึ่งแต้มก็โอเค
ครับ
สำหรับราชบุรีแต่ เชียงรายไม่ได้
เชียงรายไม่โอเค
ไม่โอเคต้องสามแต้มและก็ เชื่อเหลือเกินว่าเกมเนี้ยในบ้านเนี่ยเชียงรายเนี่ยแข็งแกร่งกว่าราชบุรี
ครับ
มีน้อยครั้งนะที่ราชบุรีเตะแล้วพี่จะวิเคราะห์ว่าราชบุรีเนี่ยเอ่อสู้ไม่ได้ คือไม่ได้หรือก็สู้ไม่ได้แต่เกมวันเนี้ยเกมที่เจอกันที่เชียงรายอ่ะดูแล้ว เอ่อรูปเกมเนี่ยออกมาเนี่ยน่าจะเป็นเชียงรายครองเกมได้ดีกว่า
ครับ
แล้วก็มีโอกาสยิงประตูได้ดีกว่าโดยเฉพาะการใช้เอกนิษฐ์
อืม
อ่าที่เลี้ยงตัดในแล้วก็ ทำความลำบากให้กับแนวรับของราชบุรีเนี่ยแล้วก็มีบิลโรซิมาที่ถ้ามีโอกาสจบสกอร์ก็
ก็คมเหมือนกันตัวเนี้ยใช่นะครับ
คมกิฟ คมกิฟนะครับทีเนี้ย ก็อย่างที่เราทราบถ้าโชติพัฒน์พุ่มแก้วไม่หาย
อืม
อันนี้มีปัญหา
ใช่
อ่ะอันนี้มีปัญหานะ
เพราะว่ามันจะต้องแทบจะปรับการยืนกันนะ
ปรับเอ่อปรับการยืนหรือไม่ปรับไม่รู้แต่กำลังจะบอกว่า ตัวอะไรที่จะเปลี่ยนก็ ก็คิดหนักเหมือนกัน
ใช่
ศิวกรพร้อมหรือยังเกมนี้อ่ะ มีโอกาส ใจเนี่ยเชียร์เชียงรายนะแต่มีโอกาส
อ่า
เสมอสูง
เพราะว่า
เพราะราชบุรีไปเนี่ยไปเอาแต้มหนึ่ง
คือโจทย์โจทย์เนี่ยไปอย่างเงี้ยอ่า
อาจจะได้หลังห้า ไปเอาแต้มหนึ่งแต่แล้วก็เชียงรายเนี่ยถ้า จะเหลือแค่เอกนิษฐ์กับบิลโรซิมาชาจ้ากับไม่ยังไม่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 โดดเด่น
ใช่
ถ้า โชติพัฒน์สมบูรณ์ เชียงรายสามแต้ม
อ่าโค้ชธงมองว่าคีย์แมนคือโชติพัฒน์พุ่มแก้ว
ใช่แต่ถ้าโชติพัฒน์พุ่มแก้วไม่สมบูรณ์มีโอกาสเสมอสูง
อ่า
อ่าประมาณแบบนี้
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน